ก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ และก็ท่านผู้ชมที่กำลังรับฟังอยู่ขณะนี้นะครับ ผมขอแจ้งข่าวนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับผู้ประกันตนมาตรา33 ที่ได้รับผลกระทบจากโรคโควิดเนี่ยครับและที่หยุดงานก็ดีที่ตกงานหรือว่าคนตกงานก็ดีนะครับ ตอนนี้รัฐเขาช่วยนะครับ ไม่ใช่ไม่ช่วยนะครับ คือทุกคนตอนนี้กำลังเข้าใจผิดนะครับ ที่ผมโพสต์ไปนะครับ คือ พอดีผมโพสต์พ่วงไอ้ วิดีโอต่อท้ายแต่มันไม่ไปมันไปแต่ภาพที่เขาโพสต์ก่อนนะครับ คือตอนนี้มาตรการผู้ประกันตนมาตรา33 ตอนนี้รัฐเยียวยาให้รายละ 7,500 บาท สูงสุด 180 วันนะครับ แล้วก็ 6 เดือนเลยนะครับ จริงๆนะเพราะว่าเมื่อคืนผมลงทะเบียนเรียบร้อยแล้วผมลงกับมือของผมเลย แล้วก็ผมทำวิดีโอไว้แล้วเดี๋ยวผมจะส่งให้ดูอีกทีนะครับ ส่วนผู้ที่ กำลังโจมตีตอนนี้อย่าเพิ่งไปว่ากันครับนะเดี๋ยวรายละเอียดผมจะส่งให้ดูนะครับ ช่วยส่งคลิปนี้ไปให้ทุกคนเลยนะครับ ทุกที่แชร์ไปเลยนะครับ เพื่อมันจะได้เป็นประโยชน์นะครับทุกคนก็เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอ ลง YouTube ให้ดูนะครับ อันนี้ผมจะพอแค่นี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปด่าอย่าเพิ่งไปว่ากันนะครับ ตอนนี้ช่วยกันนะครับ ตอนนี้ ช่วยกันให้มากที่สุดก่อนนะครับ ขอบคุณครับ